ค่ะก็ตัวดิฉันก็ชื่อเกษมาแซ่ลิ้มนะคะ ที่มา คุยเกี่ยวกับบ้านกับ K-Home ก็ พอดีว่าได้ สำรวจ ความคิดเห็นของหลาย ๆ ท่านนะคะ ว่าการจะสร้างบ้านเนี่ยควรจะติดต่อ บริษัทที่มาตรฐานได้ที่ไหน ก็จะมีเพื่อน ๆเขาแนะนำ เขาบอกว่า ลองดูสิ K-Home ก็ดีนะ ก็เลย ไม่ได้ไปมองที่อื่นเลย <laughs> ก็คือว่า พอดีเพื่อนที่แนะนำนี่ก็รู้จักกันแล้วก็เชื่อถือเขา ก็โอเค ก็มา K-Home เลย
ครับชื่อ พรประเสริฐแซ่เสริญครับชื่อเล่นชื่อปอนนะครับ ที่เลือก K-Home นะครับ เพราะว่า ก่อนนั้นนี่ผมก็ หาข้อมูลมาพอสมควรครับ แล้วก็ คือในส่วนมากในรีวิวก็ เขาแนะนำเป็น K-Home ครับ แล้วก็ มันอยู่ใกล้บ้านผมด้วยครับ อยู่ไม่ถึง1 กิโลเลยครับ ผมก็เลยเลือกที่นี่ก็คิดว่ามันน่าจะได้มาตรฐานครับ